สวัสดี FC ที่เข้ามานะครับ ก็ตามคำขอนะครับ ก็ที่บอกไว้ถ้าเข้าบนล่างจะลากลำโพงแก้บนนะครับ ตอนนี้รบกวนชาวบ้านนิดนึงนะ ตอนนี้กำลังจะถึงสำนักแล้วนะครับ ก็
รวยทุก
ถ้าพรุ่งนี้ เข้าเลขศูนย์เน้นหรือว่าธูปปู่ เดี๋ยวรำตอนเช้าเลยครับ เอาแบบ จำคำไว้เลยว่าลำตอนเช้าเลยเอาแบบให้คนเห็นไปเลยนะครับ ทีมงานนะครับ
เอาทีมงานนะผม
เอาทีมงานนำแล้วบอกผู้เดียวเลย
เอาผู้เดียวเนาะ
มี คนเข้ามาแล้วหลายบ่
เอาทีมตัดท่าวะ
พอดีตามร่างแก้บนครับผมงวดที่แล้ว600แล้วอาจารย์
มานั่งเบิ่งหยัง เฮ้ย มานั่งเบิ่งหยัง
รวย รวยรวย
แต่ทำนี่ก็ยังไงคนอยู่
แก้บนครับงวดพันบนไว้
มี FC นั่งรอเลยนะครับ
นะครับ FC FC นะครับ FC รออยู่
นี่เด้ FC กัน FC เลย FC มาเด้อกูเด้อมาแล้วมาที่ โอ้ โหตะกี้บอกนะ มาเด้อกูเด้อไหวมาก่อนแล้ว FC ก็มารำรอนะครับ โอ้ มาถึงปู่แล้วนะครับตามคำบอกกล่าวนะครับ ถ้าการลำแนวมาลำแนวได้ลำมาเป็นครับ
ขอปูเด้อครับมาแก้บนครับ
แต่ถ้าพรุ่งนี้ จำคำไว้เลยถ้าพรุ่งนี้เข้าทุกเน้น หรือว่าเข้าทุกปู่ เอาตอนเช้าให้พี่น้องอย่าไปเอาตอนแรกครับเอาให้คนเห็นไปเลย
2,000ละอาจารย์
2,000 วะ โอ้ยขอโทษได้หลาย
สัญญาเด้สัญญาเด้
ตามสัจจะนะครับนะ ไม่เห็นว่า เบอร์ FC นะ FC กับมา FC มาเต็มเลยนะครับผม FC คืออะไรนะ
เขินเขิน
ว่าสีมาแบบเงียบๆเลยได้เนี่ย เอานะครับก็เดี๋ยวไปเราไม่ปูต่อทีนี้ หอดคู่แล้วเด้อครับพี่น้องหอดคู่แล้วเด้อบัดนี้นี่เอาก่อนอื่นกับกราบไหว้คู่ว่าได้
ครับผม
นะครับ FC เต็มเลยครับว่าสิร้อยมากเงียบๆเลยได้นี่ แต่นี่ก็ยังอายคนอยู่ แต่ถ้าพรุ่งนี้เข้าทูปปู่หรือว่าเข้า ชุดเน้นของอาจารย์เอาตอนเศร้าไปเลยพี่น้องอย่าไปเอายี่มือแรงคนมาเห็นจำคำอาจารย์ไว้เด้อแคปไว้ด้วยอัดหน้าจอไว้ถ้าพรุ่งนี้เข้าทูปปู่หรือว่าเข้าชุดเน้นของอาจารย์ที่มี0นะครับ09 06 02แล้วก็96 3ตัวมี690กับ 092 3,000 คนแล้ว
3,000เหรอครับ
จบว่าเบิ่งผีบาท <laughs> กะบอกไปเลยเอาย่ำมือเศร้าไปเลยเอาให้คนเห็นหลายๆเลยใส่เจเจขึ้นกันเอา <laughs> ตะเทือนนี่ว่าไว้ก็เกือบไม่ได้เห็น <laughs> จนเอานะครับ 3,000 คนสวัสดีเปิดเบิ่งก่อน เป็นอย่างเราไปส่งอย่างบาทนี่ โอ้ยมือเจ้ากับเขามาเบิ่งข่อยครับ ข่อยกันจังไง นะครับเดี๋ยวก็3 ทุ่มเราจะขึ้นไลฟ์สดรัฐบาลไทยทูปปู่กันต่ออันนี้เราแก้บนปู่เฉยๆนะครับ ก็จะคนไหน
สาม อันนี้เด้
3,200
3,200
ปฏิโต เอา นะครับถ้าใครได้ติดตามนะครับวันนี้อาจารย์ก็แก้บน ไอ้มัน ขาดวะมันเป็นเดี๋ยววะไอ้กลุ่ม
ไอ้กุ้งเขาเบิ้งนะครับ
ไม่ไปถึงไป
บอขึ้นหาจี
เขาไว้ไป เหลือ1,700เหรอ แล้วของผมข้าง
บอกแล้วข้างคนดีดอกอยู่แล้ว
โคตรเหมือนเลย เหลือ 1,200มันข้าง1,400กลับมาใหม่
โอเค โอเคกลับมาแล้วครับ
1,700 คนนะครับก็ อาจารย์มาบนปู่ที่สำนักปู่องค์ดำแล้ววันนี้ก็มาแก้บนตามที่อาจารย์ให้สัจจะวาจาไว้ก็คือ ถ้าหวยเข้าจะลากลำโพงใส่เจเจร้องเพลงมาแต่บ้านนะครับแต่ก็ได้ร้องกันไหน ครับ ก็วันนี้ก็มาแล้วมี FC มาจอบเปิดนำด้วยครับด้วย เมียแตกงานนอดเลยตอนนี้อย่าอายคน ก็ถ้า
FC
พรุ่งนี้ หวยของอาจารย์นอตตี้ไม่ว่าจะเป็นชุดเน้น4คู่นั้นกับธูปปู่ที่จะไลฟ์สด3 ทุ่มคืนนี้เข้า3
อ่ะมาละ
5G หรอ 3G ก็ได้
มาไป
ข้างวะ
ไปลองพี่ไหมเอาไหม
นี่ไหม ข้างไม่ได้ น่าไปไอ้ ข้างเลยวะเล็ก
อืม
ยังครับ
บ่ดี มองนี้มันมีได้หาจี
อืม
ของผมมันเมื่อคืน
อ่ะโอเคครับ
ได้แล้วมั้ง
กลับมาแล้ว
คนเสียมาอีกแล้ว
เอาเป็นยังครับ
2,000ครับ
แอดมินครับผมไม่ได้ไลฟ์บอกหวยครับผมมาแก้บนครับขอหวยผม มาไป
มาแล้วครับผม2,200
2,200ภาพแตก เพราะว่ามันสัญญาณเมื่อไหร่
ว่าเป็นอย่างเดี๋ยวเขาก็แก้บนนะเข้าไปก่อน
นะเนี่ย
เดี๋ยวจะไปไล่ไง
ก็ใครที่เห็นปู่ คืนนี้ว่าด้วย เมตตัญจะมหาราโพปิโยนาคขันธปริตังใครเห็นปู่องค์ดำขอพรตรงนี้ขอให้ทุกท่านเป็นผู้โชคดีเดี๋ยว3 ทุ่มอาจารย์มาไลฟ์ใหม่วันนี้ก็ไลฟ์แก้บนก็อ่ะเปิดเพลงเอา เต้นน้ำกันแนะ ว่าเต้นไหนเต้นทำนี่วะ
เต้นหมูจานเนี่ย
มันจะดีนะ
ขอปูเด้อแจบนครับผม
นะครับ โอ้ยไอ้คนนี้ต้อง2,500นะ
<laughs> นี่
รวย
เป็นยุ่งหาง นั่น มามีหมู
<laughs> เชียร์เชียร์ทั้งหลังนี่
เออ
กูเชียร์
เออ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 
เขาเล่นติดเท่าไหร่ โอ้ย อย่าดราม่านะครับถ้าใครไม่ได้ดูไลฟ์ ก่อนหน้านี้ก็จะไม่รู้ว่าวันนี้เรามาทำอะไรนะครับ ลูกศิษย์ต่างศรัทธานับถือ
แก้บนแก้บนแฮชแท็กแก้บน เออเออ
กองเชียร์
เฮ้ยไม่แล้ว
กองเชียร์ไหม
เชี่ยเขาเชี่ยดิ
เดี๋ยวเข้าเลย โอ้ยกูขอโทษเด้อ คนให้ ไอ้ลูกศิษย์ที่เขานับถือ ถ้ามือเรื่องถ้าพรุ่งนี้เข้าชุดเน้นหรือทูบปู่ที่คืนนี้ ขอลำตอนเช้าไปเลยให้โลกรู้ไปเลยนะครับผมจำคำอาจารย์ไม่ด้วย เอาคนจริงนะปูเด้อ จะกลับผลไม้ตีสุดเด้อยาเด้อปู เฮ้ย เฮ้ยขอสุดท้ายแล้ว ไม่ได้โม้ไม่ได้โชว์โอ้อวดแต่พารวยทุกงวด
ทุกงวดที่ตำหนักปูใหญ่
FC
เฮ้อเฮ้อ
ทั่วฟ้า
ขอเชียร์
ไม่ก็ไปแล้วเนี่ย
เมืองไทย ของอาจารย์น็อตตี้
นี่ไงมาเลยขอเชียร์
ชื่อเสียงก็เรื่องลืออีหลีพาลูกศิษย์รวยทั้งปี อาจารย์น็อตตี้วิบวับ ทำดีมันอยู่ที่ใจทำไปแล้วใจเป็นสุขลูกศิษย์ต่างศรัทธานับถือพระตำหนักปู่ใหญ่ ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาผู้ใหญ่ขอให้รวยถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่ แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอูฟูลูกหลานปู่ใหญ่ ขอให้รวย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 ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาผู้ใหญ่ขอให้รวยถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่ แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอูฟูลูกหลานปู่ใหญ่ ขอให้รวยรวย รวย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  ไอ้ลูกศิษย์เขาว่าไหว ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณ FC นะครับก็
ครับ
อย่าดราม่านะครับก็คืออาจารย์บนไว้ว่าถ้าหวยเข้างวดที่แล้วบนล่างจะลากลำโพงใส่เจเจร้องเพลงมา กะ ขนาดลากน้ำมือแรงเมื่อกี้กับเลี่ยน FC มานั่งถ่ายอยู่กันเลยเพิ่นไปก่อนบอกล้าเต้นครับกะ อย่าลืมบนอีกได้ปูเด้อทุกคนเป็นพยานผ่านในสดทุกคนเป็นพยานถ้ามืออื่นเลยเขาเลขเน้นที่มี0 0 9 0 6 0 2 แล้วก็69 3ตัวมี690กับ092ถ้าเข้าชุดเน้นหรือว่าธูปปู่ที่จุดกับปู่แล้วปู่รู้ดี อ่ะ ถ้าเข้า เลขธูปหรือเลขชุดเน้นของผมก็ได้เอาเขาเลขชุดเน้นเลยนี่ทั้งเลขธูปนี่ กะสีล่ำย่ำมือเศร้าเลยสีล่ำร้องเพลงใส่เจเจผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกาแฟมาเลย ให้โลกรู้ไปเลยนะครับทุกคนเป็นพยานนะอ่ะสาธุปูเด้อเดี๋ยว3 ทุ่มอาจารย์จะขึ้นไลฟ์สดอีกเขียหนึ่งตอนนี้คนเบิ่งเท่าไหร่
4,000ครับ
คนเบิ่ง4,000พี่น้องเอ้ยเบิ่ง อันเดียวว่าทีเดียวว่าอาจารย์เป็นบ้าเนี่ยอาจารย์เป็นอีหลี <laughs> นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเอาอากาศ นะครับป้าไปเต้นซื้อๆคนเมือง4,000พ่อแม่พี่น้อง อีกอนาคตข่อยก็สิเปิด สาวน้อยเพชรบ้านน็อตเหรอแบบนี้
หาแลนแก้ผาคนนึงไปล้าน
โอ้บนแก้ผ้าไม่เอานะเดี๋ยวปู่ทำจริงนะครับครั้งก่อนก็น่าเซเว่นนะ เมื่อนี้ลูกหลานเฮ็ดหยังที่ไปก็ กราบขออภัยปู่ย่าปู่เวทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ปู่ใหญ่ปู่น้อยเดี๋ยวกับ ทุกคนเป็นพยานค่ะบนคือเก่าปู่มักสนุกสนานเฮฮาบ่ซีเรียสแล้วก็ผลไม้เก้าอย่าง4ชุดดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดถวายปู่ดาบปู่เวทองค์ยามณีจันท่าพร้อมกับบนเต้นย้ำเศร้าเลยปู่เด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังสาธุขอให้ทุกคนขอพรผ่านไลฟ์สดตรงนี้นะครับเดี๋ยว3 ทุ่มอาจารย์จะขึ้นไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะขอพรได้นะครับ
ขอพรปู่ได้เด้อ
คนเมือง4,400ปู่เอ้ยอย่าให้ลูกขายหนาเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็มาหลายวันนี้ FC มาทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับศิษย์บ้านซาหาบันลือยาหายอาจารย์นอตตี้ขายหนาเพิ่นให้สร้างปาฏิหาริย์คือจัง งวด906เมษาเด้อปูละกะหรืองวด605หรืองวดเมื่อกี้นะครับทั้ง12ทั้งถูกปูสาธุปูเด้อ ปูไปขายหนาหรอกขอบคุณ FC ทุกคนนะครับก็ เดี๋ยว3 ทุ่มอาจารย์จะขึ้นไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับรอติดตามนะครับก็ดูได้ที่เพจออนอตศิษย์ปู่ใหญ่หรือว่าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวหรือว่าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับ เนาะขอบคุณทุกคนแก้บนนะเด้อผู้ใดที่ท้วงอาจารย์ก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่สีบนบนไม่กับบนเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยว3 ทุ่มเราขึ้นไลฟ์สดใหม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู 4,200 คนป้าคนบางไหนก็ฝ่ายเฮเลขอีกมาที่นี่ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยว3 ทุ่มเราเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับผม